สวัสดีครับเข้าสู่ในช่องเบนซ์ดินระเบิดแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งวาล์วรถนะครับ ไอ ดี ไอเสียแบบขอไปทีหรือว่า ตั้งโดยที่ไม่มี feeler gauge นะครับ ตั้ง จาก จาก ความรู้สึกนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ก่อนอื่นนะครับมาเริ่มกันเลย ก็คือเราต้อง อาหมุนตัวฝั่ง จานไฟนี้ก่อนนะครับ ให้อยู่ตรงจุดศูนย์ปลายบนหรือว่าลูกสูบขึ้นที่หัวสูบ ตัวบน สุดนะครับ แล้วก็ ตัว mark ตัว T แล้วก็มาดูจับที่ วาล์วดูนะครับ จะมีเสียง อันนี้คือระยะฟรีนี่นะครับ ระยะฟรีเห็นไหมครับ จะมีเสียงดู เพื่อนๆลองมาดูนี่นะครับ วิธีการตั้งของผมก็คือจะ ขันคลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์เก้านะครับผม ขออนุญาตใส่กันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์เก้านะครับ มาไขกันเลย อันนี้เป็นฝั่ง ไอ ดี นะครับ ฝั่ง ไอ ดี ค่ามาตรฐานก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยมันจะเล็กมากนะครับ เล็กมาก จากที่ผมได้ลอง ตั้งแล้วก็ ลองจับความรู้สึกดูนะครับ ตอนที่มี feeler gauge นะครับ มันจะชิดมาก ชิดก็คือ เราขันตัวนี้ครับ อ่าเราขันตัว อันนี้ให้สุดก่อน อ่าให้สุดเลย ให้แบบให้ยันเลยนะ พอยันเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับ อ่าหมุนให้สุดเลย เราหมุนให้สุดนะ พอมันยันจนไม่มีเสียงแล้ว ให้เราปล่อยออกมานิดหนึ่ง อ่าประมาณสัก เอ่อ เดี๋ยวผมลองดูว่าประมาณกี่รอบนะอ่า อ่าประมาณสักครึ่งรอบ อ่าครึ่งรอบนี่กำลังโอเคเลย อ่าจากตอนแรกที่เสียงตึกตักตึกตักเลยนะ อ่าอันนี้มาโอเค ได้แล้วประมาณครึ่งรอบ อ่าใช้ได้ส่วนฝั่งไอเสียเนี่ย ก็ จะประมาณสักเออมันต้อง เปิด เปิดกว้างกว่านะครับฝั่งไอเสียนี่ก็จะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ หรือว่าประมาณสักเกือบหนึ่งรอบอ่า นะครับผม ก็นี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเอาตัวเนี้ย ให้สุดเลยตรงหัว หัวนะครับ หัวเนี่ยให้สุดก่อน ให้มันยันกับ ตัว เอ่อ ตัววาล์วเลย แล้วก็ ปล่อยออกมาสัก ครึ่งรอบว่าง่ายๆ อ่า ครึ่งรอบ โอเค ครึ่งรอบก็จะประมาณนี้ คราวนี้ก็จะเป็นระยะที่พอดีนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับผมนะครับ เทคนิคแบบขอไปทีนะครับสำหรับท่านที่ไม่มี feeler gauge นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะประมาณสาม สามในสี่รอบนะครับ สามในสี่ ต่อหนึ่งรอบนะครับ อ่า เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ยังไงนะครับ ฝากติดตามช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับผม ถ้ามีสาระยังไงก็ จะมาแนะนำ แต่อันนี้ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นทางที่ดีให้หา feeler gauge ดีกว่าครับ แต่ถ้าท่าน ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนลองวิธีผมนะครับ วิธีนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งให้ตั้นตัดขวดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ เอามาแล้วก็มาใส่ ทาบนะครับ ทั้งสองฝากทั้งสองฝั่ง ฝั่งน้ำอัดลมเนี่ยแนะนำเป็นฝั่งไอเสียเนี่ย จะโอเคจะพอดี แต่เนี้ยต้องให้มันฟิตนิดนึงฝั่ง ไอ ดี นะครับ แต่อย่าให้ยันนะครับ ถ้ายันเนี่ยรถสตาร์ทติดยากแน่นอน โอเค จบรีวิวก่อนนะครับ เท่านี้ นะ แล้วยังไงมาพบกันใหม่ครับ ครับ
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม